ล้างมือด้วยน้ำกับสบู่เนาะยืนห่างจากอ่างพอประมาณ เปิดน้ำชโลมมือให้เปียก หนึ่งอุ้งมือ แล้วก็ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝ่ามือถูหลังมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปั้นฝ่ามือถูหลังมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปั้นโป้ง โป้งก็ถู ถูนิ้วมือไปทุกนิ้วเลยนะคะ โป้ง แล้วก็ลาย ลายก็คือปลายนิ้วมือถูขวางกับฝ่ามือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลูบ ถูตั้งแต่ปลายนิ้วมือลงมาถึงข้อมือ แต่ถ้าเป็นห้องคลอดห้องผ่าตัดก็จะทำความสะอาดมาถึงข้อศอก แต่เราก็เปิดน้ำล้างมือ ล้างคราบสกปรกออก เสร็จแล้วก็ปิดน้ำแล้วก็เช็ดมือด้วยกระดาษหรือผ้าเช็ดมือจากปลายนิ้วมือลงมา โอเคแล้วก็ทิ้งผ้าเช็ดมือหรือกระดาษในภาชนะที่จัดเตรียมไว้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาในการล้างมือ 40-60 วินาที